รีวิวการมาปฏิบัติธรรมที่วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี สาม วัน สอง คืน จะรอดไม่รอดยังไงไปดูกันเลย วัดนี้อยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับบอกเลยว่าเวลาที่พี่เล้งผ่านขึ้นเหนือเนี่ยจะต้องแวะมากราบไหว้ทุกครั้งนะครับเพราะว่าพี่เล้งเนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อจรัญครับก็เป็นตั้งแต่สมัยท่านยังมีชีวิตอยู่นะจนตอนนี้ท่านมรณภาพไป แปด ปีแล้วนะ ซึ่งบอกเลยประวัติหลวงพ่อเนี่ยสุดยอดมากไปหาดูเลย พี่เล้งก็ยังแวะมากราบไหว้อยู่นะ แล้วก็วัดนี้บอกเลยว่าลูกศิษย์หลวงพ่อจรัญเนี่ยเยอะมากครับ ส่วนวิธีการจะมาลงทะเบียนเพื่อมาปฏิบัติธรรมนะครับ ก็ต้อง walk in เข้ามานะครับ ซึ่งที่นี่จะรับผู้เข้ามาปฏิบัติธรรมสองแบบนะครับ แบบแรกคือแบบ สาม วันนะ คือศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ซึ่งเราต้องมาลงทะเบียนก่อนสี่โมงเย็นนะไกลแบบนึงคือแบบวันโกนครับ คือเข้าวันโกนวันไหนก็ออกวันโกนอีกรอบนึงนะครับ ซึ่งมันจะมีตั้งแต่ เจ็ด วัน แปด วัน เก้า วัน แล้วแต่จังหวะของเราครับ แนะนำมือใหม่ที่เริ่มปฏิบัติธรรมนะครับ ไปแบบ สาม วันก็น่าจะโอเคครับ แต่ถ้าอยากปฏิบัติแบบจุกๆนะครับ แนะนำให้ไปวันโกนครับ รับรองว่าจุใจแน่ๆ ลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็รับป้ายชื่อนะครับ แล้วก็ไปเอาชุดที่ตึกภาวนาสองคืออยู่ติดกันนั่นแหละนะครับ ซึ่งก็จะมีแม่ชีเนี่ยคอยอำนวยความสะดวกเรื่องการหาไซส์เสื้อให้เรานะครับ แต่ว่าวันนี้ที่พี่เล้งถ่ายเนี่ยเป็นวันเสาร์นะ แม่ชีก็จะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วนะ รับชุดเสร็จแล้วก็มาเข้าที่พักกันนะครับ ซึ่งพี่เล้งก็จะพักที่อาคารพระธรรมสิงหบุราจารย์นะครับ สิ่งที่ได้มาก็จะมีชุดขาวแล้วก็หนังสือธรรมวัตรสวดมนต์นะครับ ส่วนสบู่อันนี้เขาไม่ได้แถมนะ พี่เล้งก็ติดตัวมาจากที่บ้านนะครับ สบู่ล้างหน้าที่ใช้ดีมากจนขาดไม่ได้ต้องเอามาด้วยคิดดูดิ เสร็จแล้วก็รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดขาวนะครับ แล้วก็ไปรอเข้ารับศีลตอนห้าโมงครึ่งนะครับที่อาคารภาวนาหนึ่งที่นี่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีการสอนการปฏิบัติธรรมโดยพระอาจารย์นะครับสำหรับคนที่ไม่เคยมาด้วยนะครับ ส่วนพี่เล้งเนี่ยมาหลายรอบแล้วนะ ก็ต้องมาที่อาคารคามวาสีตรงนี้ครับ ปฏิบัติธรรมจนถึงสามทุ่มนะครับ แล้วก็แยกย้ายเข้านอนนะ เช้าวันเสาร์เนี่ยเราก็ตื่นตั้งแต่ตีสามนะครับ เพื่อมาเตรียมตัวปฏิบัติธรรมต่อตอนตีสี่นะ ที่นี่จะมีการปฏิบัติธรรมทั้งหมดสี่รอบนะครับ รอบแรกก็รอบตีสี่นะ ถึงประมาณหกโมงครึ่งนะครับ แล้วก็พักทานข้าวนะ รอบสองจะเป็นช่วงแปดโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะครับ แล้วก็รับประทานอาหารกลางวันนะ แล้วก็รอบบ่ายคือช่วงบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็น แล้วก็ดื่มน้ำปานะพักผ่อนนะครับ แล้วก็ช่วงค่ำคือหกโมงเย็นถึงสามทุ่มครึ่งถึงจะได้ไปนอนนะ ก็วันหนึ่งปฏิบัติธรรมจุกๆครับสิบสองชั่วโมงนะครับ ส่วนนี้คือขบวนผู้ปฏิบัติธรรมที่มารอใส่บาตรพระตอนเช้านะครับ บอกเลยว่าที่เนี่ยคนเยอะเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นอาคารนอนของผู้หญิงนะครับ ซึ่งที่นี่เป็นวัดที่เน้นปฏิบัติอย่างเดียวครับ หลวงพ่อจรัญท่านตั้งใจไว้เลยว่าต้องการทำอาคารนอนแล้วก็ห้องน้ำให้เยอะให้เพียงพอกับคนที่ตั้งใจมาปฏิบัติธรรมโดยตรงเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมาที่นี่ไม่ต้องแปลกใจนะ จะมีแต่ตึกเยอะมากแบบนี้นะครับ และที่นี่คือจะไม่มีการเก็บเงินใดๆจากผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ ทุกอย่างเนี่ยแล้วแต่จิตศรัทธาของญาติโยมครับ มีน้อยก็ให้น้อย มีมากก็ให้มาก ไม่มีก็ไม่ต้องให้ หลวงพ่อท่านไม่เคยว่าเลยครับ หลวงพ่อท่านได้สอนลูกศิษย์ทุกคนเลยครับว่ายิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งหวงยิ่งอด เราไม่หวงกันเราก็ไม่อด หมดก็มาเรื่อยๆครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นโซนสำหรับผู้มีจิตศรัทธานะครับ ก็มาตั้งบูธนะครับ ให้ผู้ปฏิบัติธรรมหรือว่าญาติโยมเนี่ยได้รับประทานกันครับ ก็บอกเลยว่าต้องขออนุโมทนามาณที่นี้นะครับ ซึ่งถ้าใครเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อจรัญตัวจริงเนี่ย รับรองว่าต้องเคยได้กินน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋กับขนมครกโบราณสองเจ้านี้แน่นอนครับ และหลังจากที่เราปฏิบัติครบสามวันลาศีลแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมแวะไปทานข้าวที่โรงอาหารด้วยนะครับ เพราะหลวงพ่อบอกเลยว่าใครกินข้าวที่นี่ไปเนี่ยรวยทุกคนครับ แล้วก็จุดเช็คอินสุดท้ายคือมากราบลาหลวงพ่อก่อนกลับครับผม แล้วถ้าถามว่าใครควรจะมาวัดนี้บ้าง หนึ่งคือคนที่อยากฝึกจิตนะ แล้วก็สองคือคนที่รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันติดขัดไปหมดไม่ flow นะ ก็ลองแวะมาปฏิบัติธรรมที่นี่ดูนะครับ ไหนใครเคยไปปฏิบัติธรรมที่วัดไหนมาบ้าง มาเล่าให้พี่เล้งฟังหน่อย